ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับวันนี้มา สวัสดีครับ
ยังจะหนักเลย
โอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมรัชดัน
เลย ไม่แปลก
มา เดี๋ยวบังวันนี้บังจะมาพับจรวด
ปังของมึงแม่อะ
มา เหมือนเดิม เดี๋ยวบังจะไปปาข้างนอกทีนี้
บางเขา เขาบางจะมา
มา
นี่บางบาง
เดี๋ยวเหมือนเดิม
บางช้อนบางผับเนี่ยเนี่ยมา ด้วย น้ำ
อ่ะน้องพับตามบังเลยครับ
ยัง เดี๋ยวรอน้องด้วย
ครับ
อืม อืมบางรอน้องด้วย
บังรอน้องด้วย
บังเคยสอนน้องไปแล้วบังไม่สอนแล้ว
ครั้งเดียวน้องนานแล้ว
ไม่บ่
บังสอนบังสอนสองครั้ง
อ๋อนานแล้วเนาะไม่ได้ทำ
บ่จำไม่ น้องไม่ได้ทำนานบางทำทุกปี
บังช้าๆลูก รอน้องด้วย
ทำแบบนี้อะบาง แบบนี้อะ
เฮ้ยดูฟังบินมาเตี
บางแบบนี้อะ
วาย
อ่า เดี๋ยวพับจรวดไปแข่งกันนะคะ
บางอืม
น้องตามทันก็ตามใจ น้องตามไม่ทันมึง มึงไม่รอ
บังรอน้องด้วยลูก
บาง เลยวี
โอ้ เดี๋ยวน้องจะระบายสี
ไม่เหมือนน้องน้องน้อง
วางเสร็จก่อนลูก
ที น้องครับไม่เหมือนน้องใช่ไหม
มันไม่ตรงอยู่นั่นแหละ ตรงกันแล้ว นี่สิของมันก็เหมือนเดิม จะทำให้มันบินนานก็ต้องทำแบบนี้ นี่นะ มันจะบินวนเลย แล้วเราจะหาอะไรมาทับปีกตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี้มา เนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันกลาง มันแต่ที่ของ แข็งๆนะมันนะ ไปติดกันแบบเนี้ย ก็ชนกัน ตก และรอประมาณสิบนาทีนะ แต่ของมังเร็วเกิน ไป ไปเลย
อ่า โอเค
ผมจะเร็วมากเบาอุ้ย
ครับ อุ้ย ออกไปข้างนอก
มาเดี๋ยวบังจะปาแล้วนะ ดูนะ
โอ้ นู่น
เอา
โอ้
น้ำ
มันโดนน้ำเปียกแล้ว ดูซิว่า
เปียก
จะไปได้ไหม โอ้ มัน มันไปได้ช้าแล้วใช่ไหมคะ เพราะโดนน้ำแล้ว
อุ้ย
ฟิว โอ้โห โอ้โห โดนน้ำแล้วยังเฟี้ยวได้อะ โอ้โห ฟิว
มันก็เปียกนะครับทุกคน
มันเปียกเพราะฝนตกใช่ไหมคะ กระดาษเปียกหมดเลย
ใช่
โอเค
มา ในวันนี้เราขอ ลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ